cholesterol นี่เป็นไขมันประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่งมีผลต่อร่างกายในหลายด้านนะคะ คือคนเราทุกคนเนี่ยจำเป็นจะต้องมีคอเลสเตอรอลในร่างกาย เพราะว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นส่วนประกอบของผนังเซลล์นะคะ แล้วก็ร่างกายยังใช้คอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นส่วนประกอบในการสร้างฮอร์โมนด้วยนะคะ ฮอร์โมนมีอะไรบ้างก็เช่นฮอร์โมนเพศนะคะ ฮอร์โมนของไทรอยด์และก็ฮอร์โมนอีกหลายชนิดในร่างกายนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยคอเลสเตอรอลยังใช้ในการสร้างน้ำดีด้วยนะคะ ซึ่งน้ำดีเนี่ยจะใช้ในการช่วยย่อยไขมันนะคะ เพราะจริงๆแล้วคอเลสเตอรอลก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างยิ่งเช่นกันค่ะ ในขณะเดียวกันคอเลสเตอรอลที่ระดับสูงเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาต่อร่างกายได้นะคะ แต่ทีนี้เราก็ต้องดูว่าคอเลสเตอรอลที่สูงนั้นจะเป็นคอเลสเตอรอลประเภทไหนนะคะ คือคอเลสเตอรอลจะมีหลายประเภท ถ้าเป็นคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีสูง อันนั้นจะทำให้เกิดปัญหาต่อร่างกายได้นะคะ คอเลสเตอรอลที่ไม่ดีก็คือตัว LDL คอเลสเตอรอลและเราจะดูว่าระดับไหนที่มีผลต่อร่างกาย เราจะดูต่อระดับ LDL นี่เองนะคะ คือในคนปกติแล้วที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงนะคะ อะไรเลยนะคะ เราอาจจะให้ LDL คอเลสเตอรอลตัวนี้นะคะถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 160 อาจจะมีอันตรายได้ ค่ะ ในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานต้องให้ระดับ LDL คอเลสเตอรอลอยู่ที่แค่100เดียวน้อยกว่า100นะคะ แต่ถ้าเกิดคนนั้นเป็นโรคหัวใจระดับ LDL คอเลสเตอรอลต้องยิ่งต่ำค่ะ คือต้องต่ำกว่า 70 ด้วยซ้ำไป หลายคนจะเชื่อว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยส่วนใหญ่ในร่างกายเนี่ยสร้างจากร่างกายเราเองด้วยซ้ำไป และส่วนน้อยก็คือส่วนหนึ่งได้มาจากอาหารการกินนั่นเองนะคะ อาหารการกินก็คืออาหารที่เป็นประเภทไขมันต่างๆนะคะ โดยเฉพาะเน้นไขมันจากสัตว์ ดังนั้นอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงก็จะเป็นอาหารจากสัตว์ทั้งนั้น โดยเฉพาะอาหารประเภทติดหนัง ติดมัน เครื่องในสัตว์ ไข่แดง อาหารทะเลประเภทกุ้ง หอย ปลาหมึกปู เหล่านี้ล้วนมีคอเลสเตอรอลในระดับที่สูงค่ะ หลายคนจะเชื่อว่าจะเฉพาะคนอ้วนเท่านั้นที่จะมีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลสูงนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ดังนั้นถ้าเกิดคนนั้นมีปัญหาภายในคือสร้างได้แต่ทำลายไม่ได้ ไม่จำเป็นจะว่าอ้วนหรือผอมนะคะ คนผอมก็มีคอเลสเตอรอลสูงได้ค่ะ คอเลสเตอรอลมี 2 ชนิดนะคะ ก็คือว่าคอเลสเตอรอลตัวที่ดีหรือ HDL คอเลสเตอรอลนะคะ อันที่ 2 ก็คือคอเลสเตอรอลตัวที่ไม่ดีหรือ LDL คอเลสเตอรอลนะคะ สำหรับตัว LDL คอเลสเตอรอลนั้น ส่วนใหญ่ก็คือว่ามาจากได้จากไหนก็คือได้จากตัวเราเองสร้างขึ้นนะคะ อันที่2คือมาจากอาหารประเภทติดหนังติดมัน เครื่องในไข่แดงอาหารทะเลกุ้งหอยปลาหมึกปูนะคะ ส่วนไขมันตัวที่ดีหรือ HDL คอเลสเตอรอลนะคะ ถามว่ามีอาหารอันไหนบ้างที่เพิ่มตัวนี้ไหมไม่มีนะคะ ก็คือว่าไม่มีอาหารการกินหรืออะไรเลยที่จะเพิ่ม HDL ได้นอกจากการออกกำลังกาย แล้วก็อาจจะมียาไขมันบางประเภทค่ะที่สามารถเพิ่ม HDL คอเลสเตอรอลได้แต่ไม่มากค่ะ ไขมัน LDL คอเลสเตอรอลที่สูงนะคะตัวนี้เนี่ยจะไปถ้าเกิดมีสูงเกินไปร่างกายเอาไปใช้แล้วไปสร้างโน่นสร้างนี่แล้วแต่ว่ายังเหลืออยู่นะคะร่างกายก็จะเอาไปสะสมอยู่ที่เซลล์ผนังหลอดเลือดนะคะซึ่งผนังหลอดเลือดนี่มีทั่วตัวนะคะดังนั้น LDL คอเลสเตอรอลที่สูงจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องหลอดเลือดแดงตีบแข็งทั่วร่างกายในระยะยาวนะคะและสิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือว่าหลอดเลือดแดงที่หัวใจที่สมองนะคะถ้าเกิดเป็นหัวใจก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจตีบนะคะถ้าเป็นที่สมองก็ทำให้เกิดปัญหาเรื่องอัมพฤกษ์อัมพาตตามมาได้ค่ะ ความรุนแรงของระดับคอเลสเตอรอลนะคะถ้าเกิดทำให้เกิดปัญหาเรื่องโรคหัวใจแล้วก็อาจจะทำให้เกิดถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจตีบตันก็อาจจะทำให้เกิดการเสียชีวิตอย่างกระทันหันได้นะคะอย่างที่มีลงข่าวในหนังสือพิมพ์ว่าอยู่ๆก็ฟุบไปนะคะเสียชีวิตกระทันหันอันนี้ก็อาจจะเป็นจากเกิดอุดตันอย่างกระทันหันก็ตายได้นะคะและถ้าเกิดเป็นในสมองเป็นที่เส้นเลือดเส้นใหญ่นะคะมีการตีบตันเส้นใหญ่นะคะบริเวณที่สำคัญนะคะก็อาจจะไม่เกิดปัญหาเรื่องเสียชีวิตกระทันหันได้เช่นกันค่ะ สำหรับเรื่องของไข่และคอเลสเตอรอลนะคะเป็นอะไรที่หลายคนถกเถียงกันมานะคะเพราะว่ามีบางวิจัยที่ออกมาในระยะสั้นนี้กล่าวว่าทานไข่ได้คนที่มีคอเลสเตอรอลสูงก็ทานไข่ได้ไม่เป็นอันตรายนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตัวไข่เองเนี่ยมีคอเลสเตอรอลที่สูงมากนะคะตัวไข่แดงฟองหนึ่งเนี่ยมีคอเลสเตอรอลประมาณ200มากกว่า200นะคะกิโลแคลอรี่ซึ่งเป็นอะไรที่เกินกว่าความต้องการ ในแต่ละวันของคนเรานะคะแต่ว่าคอเลสเตอรอลที่อยู่ในไข่จะเป็นกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวดังนั้นทานแล้วอาจจะไม่ค่อยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลค่ะอาหารทะเลเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะคะจะมีคอเลสเตอรอลเป็นส่วนประกอบเป็นอย่างมากนะคะโดยเฉพาะกุ้งหอยปลาหมึกปูนะคะบริเวณหัวกุ้งที่เป็นมันหรือบริเวณไข่นะคะของปูเนี่ยจะมีคอเลสเตอรอลสูงมากเลยแต่ขณะเดียวกันอาหารทะเลประเภทปลานะคะจะมีคอเลสเตอรอลต่ำนะคะอันนี้และจะมีอาหารประเภท ไขมันที่ดีหรือโอเมก้า 3 ค่อนข้างสูงนะคะดังนั้นถ้าอยากรับประทานอาหารทะเลนะคะแนะนำให้รับประทานปลาค่ะ ค่ะถ้าเกิดท่านตรวจพบว่ามีระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายสูงนะคะสิ่งที่สามารถทำได้นะคะอันแรกก็คือควบคุมอาหารนะคะอาหารประเภทติดหนังติดมันเครื่องในไข่แดงอาหารทะเลกุ้งหอยปลาหมึกปูนะคะเป็นอะไรที่ควรทานแต่น้อยนะคะนอกจากคุมอาหารแล้วนะคะการออกกำลังกายการงดการสูบบุหรี่ก็จะเป็นการช่วยลดปัจจัยเสี่ยงแล้วก็เสริมสร้างสุขภาพโดยทั่วไป แต่ถ้าเกิดท่านคุมอาหารแล้วคอเลสเตอรอลก็ยังไม่ลงนะคะอันนั้นก็มีความจำเป็นจะต้องใช้ยาในการรักษาร่วมด้วยค่ะ หลายคนจะถามว่าเอ๊ะแล้วกินอะไรได้ไหมที่จะช่วยลดเรื่องของคอเลสเตอรอลนะคะก็จะต้องบอกว่า การรับประทานไขมันที่มีไลโนเลอิกค่อนข้างสูงนะคะ จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้บ้าง เพราะว่าจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันคอเลสเตอรอลที่ตับนะคะ อาหารที่มีกรดไขมันไลโนเลอิกสูง เช่นเรื่องของน้ำมันถั่วเหลืองนะคะน้ำมันข้าวโพดนะคะ การรับประทานน้ำมันถั่วเหลืองกับน้ำมันข้าวโพดวันละ 2-3 ช้อนโต๊ะ ก็อาจจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้เล็กน้อยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามหมอจะไม่แนะนำการใช้น้ำมันถั่วเหลืองหรือข้าวโพดนะคะในการรักษาไขมันในเลือดโดยเฉพาะไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดที่สูงค่ะ ระดับคอเลสเตอรอลที่สูงในร่างกายนะคะ ในระยะแรกอาจจะไม่ทำให้เกิดอาการอะไรจนหลายคนมองข้ามไปนะคะ แต่ในระยะยาวไขมันที่พอกพูนที่หลอดเลือดอาจจะนำมาซึ่งโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองได้นะคะ แต่ถ้าเกิดปล่อยให้ถึงอาการเหล่านั้นเกิดขึ้นแล้วนะคะ จะเป็นอะไรที่ไม่สามารถกลับมาได้เหมือนเดิมตามปกติ ดังนั้นทางที่ดีก็คือว่าตรวจเช็คระดับคอเลสเตอรอลของท่านนะคะ ควบคุมอาหารออกกำลังกาย งดการสูบบุหรี่และควบคุมปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะคะ อย่าให้เกิดโรคร้ายในอนาคตจะดีกว่าค่ะ